โอเคนะครับคุณพูดเปิดคลิปเว้ย
พูดอะ เอาละเอ่อวันนี้เราก็อยู่กันในเกมยายแก่ Judy chapter นี้เราก็จะง่ายๆครับ เราก็จะมาช่วยเอ่อ ตบลินดานะครับครั้งนี้แล้วเรากระทืบ
มันไม่ไม่ chapter
Judy ตายนะครับเราไป
เราเราต้องบอกก่อนนะครับว่า chapter นี้มันที่เขา
Judy นะครับเราต่อยกับ Judy นะคน
ที่ที่เซนซับที่ฮะอะอะไรนะ
ครั้งนี้เราก็มา ครับคุณครับสัมภาษณ์มาเลยครับ
ที่ที่เขาบอกว่ามันง่ายๆเนี่ยเพราะว่าเขาจะเป็นคนนำเนาะส่วนเราส่วนมุมเราจะง่ายๆนะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับอย่างแรกให้เรามาที่ท่าเรือเว้ย
เนี่ยครับหลังจากที่เราได้เล่นทำให้เราได้รู้ว่าผู้พัฒนาน่าจะมักง่ายนะครับ ในตัวอย่างเห็นพายเรือนี่ไม่พายครับ
เดี๋ยวแล้ว ทำไมทำไมจอมันดูซูมเอาดิไอ้ข้ามทะเลเหรอ
เฮ้ย
ข้ามทะเล
เรามาว่ายน้ำกันไปตามหาเกไลออกไปไม่ได้ขี้โม้อ่ะเกมโม้
ไม่มันมันไปมันไปตรงไหนอะ ทำไมจอมันดูมันดูมันดูบุ๋มเข้าไปวะมันดูซูมอะสายตาสั้นเป็นงี้
น่าจะไปทางเข้า
ไหนเข้าทางไหน
ลองถ่ายทำปกก่อนไหมอะไรยังไม่มีปกเลยนะ
ฮะ
ปก
โปรคลิปวะ
อ๋อ
เอ้ยเดี๋ยวค่อยไปทำนะไปเอาวาดกากๆเอา
เอา
เออเข้าเข้าทางไหนอะ
เฮ้ย มีคนปาเนี่ยตกมาเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวก่อนอันนี้เราย้อนกลับไปก่อนเพราะเมื่อกี้จำได้เหมือนว่าเราจะมาเป็นทางอะไรสักอย่างนะ
หืม
ถ่ายคลิปยันตีสามแน่นอน
เออว่ะ
เนี่ยเมื่อกี้เราอยู่กันตรงนี้ใช่ไหม
อันนี้คือ
เนี่ยตรงนี้
อันนี้คือจุดที่เราเกิดใช่ไหมมันกลับไปไม่ได้ เราเราอยู่ที่ลอนดอนนะเรามาเที่ยวลอนดอนเว้ยแล้วเพื่อเราเพื่อเพื่อมาหา
โอเค
Judy เว้ย
ใช่ลอนดอนเหรอวะเนี่ย
ใช่
สภาพเหมือน เหมือนโลกล่มละลาย ลินดา โอเคแสดงว่าลินดาเปลี่ยนไปคนแล้วโต้
อี หน้าอย่างแก่เลย
เห็นไหมเนี่ยสวยเลยเนี่ยรักแรงแต่เมื่อกี้ที่เราเห็นเนี่ย
เราไป เราไปหาทางเข้าเถอะ
ทำ นอน
มันลีลา
นอนเกียร์ตาสกนา
มันลีลามาหนึ่งนาทีแล้ว อันนี้ปะอัน
มีคนปาแสดงว่าเป็นไปได้ว่าลินดาจะอยู่ในตึกสักตึกหนึ่งเอ้ยมาสำรวจข้างๆก่อนไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องนี้อะไรวะ
น่าสำรวจทั้งหมดเลย
มันต้องมีใครสักคนที่มี padlock code อยู่ที่นี่อะไรวะ อะไรซีมเดสวะ
สุด เราอยู่ไหนวะเนี่ยอ้าวเพิ่งหายแล้ว
อะไรวะ เดินอ่ะอ่ะเดินเดินเข้ามานี่
There must be someone who know the padlock
แปลครับ แปล ครับ
code around here
แปลครับ
แต่ตุ๊ดตุ๊ดกว่าไม่ออกช่างมัน
นี่มีเปียโนแล้วโจลูโนโจวานน่าใส่ใส่ใส่ลินดา
นี่ น้องเสือ น้องเสือ
อะไรอ่ะ เฮ้ยอันนี้มันเป็น เสือรูปปั้นเสือเป็นสัญลักษณ์ของสิงคโปร์นะครับ
คุณออโต้เราเจอถ้ำแต่เข้าไปแล้วไม่มีประโยชน์
โอเค เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุณต้องเป็นคนนำไม่ใช่หรอคุณต้องนำเว้ยผมจะถ่ายคลิปตากล้องอยู่ข้างหลังเว้ย
เอ่อ เป็นตัวเดียวหรือเปล่า อ๋อ
คนนำไปเลยตากล้องอยู่ข้างหลังเว้ย
อ้าวบอกบอก
ไป
แน่แน่
เออ ตากล้องอยู่ข้างหลังเว้ย
เหมือนโดนเหมือนคุณเบลโดนชะตากรรมคุณเบลแล้วแบบคัชชาบังคับให้
เฮ้ยมันขยับด้วยอ่ะ
เบล
เฮ้ยเดี๋ยวลืมลืมปิดปิงปิดปิดปิงไงวะวินอะไรวะ
โอ้ แป๊บนะขอปิดเสียงก่อนนะตั้งเสียงดังอะไรนะ
วินอะไรวะ มันมันขยับด้วยอ่ะดูดิ
เฮ้ยตัวอะไรอะ
มันคือใคร มัมมี่ลอง
ใครไม่รู้
มัมมี่ลองเล็ก
แป๊บนะขอปิดเสียง
มันคือใครอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ยเขาบอกไอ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 เนี้ยเออมนุษย์เสาหินในโจโจ้ไงเอาหายไปเลย มันบอกว่าเอ้ยเอ้ยมันบอกว่ามันอยากกินสล็อตหลังหลังเซนอะ
เอ้ยปักปอบนี้รอบที่แล้วก็จะกินหมาจะกินตับหมาตลอดเลยไอ้จะกินตับสล็อตเลย
โอเคนะครับอย่างแรกนะครับให้เราอะไรอะ
โอ้ใจร้ายว่ะ
ต้อง
พวกเรานิ่งบี
สำรวจที่นี่ก่อนนะครับคุณอาจจะพลาดสิ่งสำคัญไปก็ได้โอเคเราต้องสำรวจก่อนเว้ย
โอเคขอบคุณที่บอกทำไมบอกไม่รู้อ่านไม่ออกด้วยบอกมา ต้องให้เพื่อนบอก
ทำไมโมเดลมันคุ้นๆวะ
แล้วตามเขาไป นี่หัวหรืออะไรวะเนี่ยโอเคก็หนีโง่
คิดว่าเดินเดินอยู่เราตายใจแล้วมันจะมี jump scare ไหม ขึ้นเขามาขึ้นเขามาทำไมวะเนี่ย
อ่า
มันบอกว่าให้สำรวจดีๆเว้ยเพื่อเราจะพลาดสิ่งที่สำคัญไปเว้ยเราพลาดอะไรอ่ะ เราพลาดมนุษย์เสาหินเนาะ
เราเป็นไปไม่ได้มันต้องโม้เอา เอาคุยกับคนที่บ้านแป๊บเดียวเพื่อนหายอ่ะ
เออ
แง่อย่าทิ้ง
อันนี้อันนี้
มักเพื่อน
มันที่ไหนวะ
ห้ามทิ้งเฮ้ยกระท่อม
กูรู้โอ้ต้นฮะ
กระท่อม
มันมืดอะมันไปไม่ได้
อ้าวไอ้ห่าหลอก
อ่าอะไรไม่ไม่มันต้องมันต้องมาทางนี้มันไปได้ไปได้มันต้องมันต้องอ่าหายไปเลย นี่นี่ทางนี้ทางนี้ จอมันจอมันซูมเข้าอ่ะ นี่ครับอันนี้เดี๋ยวแล้วเรามาเราเดี๋ยวเอาเอาเข้าไม่ได้เรามาผิดซีนเปล่าเข้าไม่ได้อ่ะ
อ่าฮะตั้งแต่มันดีแล้ว เอาสรุปบ้านก็แค่บ้านโง่ๆบ้านหลอกลวง
โอเคเพราะฉะนั้นเรากลับเรากลับไปหามนุษย์เสาหิน
โอเคคิดอะไรดีๆออกแล้วไต่ไอเนี่ยไต่บาเรียไปไต่บาเรียไปแล้วต้องไปเจออะไรสักอย่าง
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนมันมุมมองมันมองยากอ่ะแล้วเซนซ่าแมนได้หายตัวไปเลย ไอ้อย่างนี้อย่างนี้
ไม่ได้หายครับกำลังสำรวจอยู่
เราไม่ได้พลาดอะไรเลยเว้ยเพราะฉะนั้นเราเพราะฉะนั้นเซน
เฮ้ยนี่มันรถกระบะโงๆ
เซน่เอ่อเซนอันนี้มันรุ่นอะไรฮอนด้าเอ้ยเซนควรเซนควรจับ
อ๋อเป็นรุ่น ทากเป็นรุ่น
เซนควร
แมลงเหล็ก
เซนควรจับสล็อตข้างหลังไปปะอะไรอ่ะ
That will missing handle that look be ป๊อกกุตุ๊กตุ๊กอ่านไม่ออก
เข้ามานี่ก่อนเข้ามานี่เข้ามาตามเรื่องก่อนเข้ามา
ทำไมไม่มาดูน้องหนอนเนี่ยน้องเขาน่ารักจะตารักจะตายฟันแหลมๆน้องกัดเล่น
อะไร อะไรตัวอะไร
ๆเขากัดเล่นๆนะเชื่อถือได้
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวตัวอะไรแป๊บนึงตัวนึงตัวตัวอะไรวะ
ไม่รู้แต่เขากัดเล่นๆได้เราต้องแหย่มือเอามือไป ไม่ต้องห่วงมือแค่กัดนิดเดียว
ไว้ไว้เอาไปตามเรื่องก่อนกลับมาขึ้นมาขึ้นมา นี่มันบอกว่า
แม่เอาไปเลี้ยงที่บ้านดีกว่า
มันบอกว่าไอ้นะ มันบอกว่ามันขาดอะไรอะไรวะมันอะไรวะลืมแล้วมันบอกอะไรวะเอ้าหายไปเลย
ดูแล้วเขาเขาให้สำรวจอะแต่เราไม่รู้ว่าเราจะต้องทำอะไรไงประเด็น
ไม่ไม่เมื่อกี้มันบอกว่าอะไรวะอะไรวะมันเรียกอะไรว่าวาวบ่อน้ำอันนี้มันเอารถมัน เอ็ม อาร์ Box วิ่งหายไปเลย
อ่าแล้วที่แน่ๆเดินงงเดินมั่วแล้วเนี่ย
คือเรายังไม่ได้เข้าไปในตัวเกมก็หกนาทีละ
ลุงนี้ลง shader ดีกว่าแล้วก็เปิดภาพสูงๆภาพขอบทำให้เราเห็นทุกอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ็ม อาร์ Box ครับคุณหายไปไหนแล้ว
ตอนนี้อยู่ตรงคล้ายๆรถไฟอ่ะอ๋อไม่ใช่รถไฟเป็นรถน้ำมัน มันอยู่ตรงภูเขาอ่ะตรงทางนี้มันบอกว่าให้สำรวจอ่ะ มันมีทางไปข้างบน
ไหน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  ขึ้นไป
นี่ก็ขัดกระทิ้งอย่างเดียวเลย
อุ้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้ คานได้ โอ้มีข้างบนนะ
มัน มันคืออะไรอ่ะ มันคือรถไฟ
มีบ้าน
มันคือรถไฟ
แล้วก็มีไม้ที่มันสามารถเคลื่อนที่ได้ ซึ่งคาดว่าไม่ใช่ไม้
เออ
เห็นเหมือนกันใช่ไหม
เออ อืมเออ เออ
นั่นมันคือแพะสายพันธุ์กลายพันธุ์
มัน มัน <laughs> เออมัน
น้องเขาน่าจะกัดเล่นๆ เอาไปเลี้ยงดีไหม
เออมันเหมือนเป็นแมงมุมกำลัง อุ้ยกระโดดด้วยกระโดดด้วย
ยี่ไป ยี่ ไอ้ตุ้มวิ่งหายไปคนแรกเลยใช่ไหม
อี โย โอ้
อย่าวิ่ง
โอ้เอือตาย
อย่าวิ่ง
เกมอะไรวะเนี่ย
คุณล้มไหม
ตายเลยเกมอะไรวะเนี่ย
เกิดที่ไหน ไอ้เคียแม่งบินได้
มันเกมอะไรวะ
เคียแม่งบินได้
เดี๋ยวกด ไหน
มันเด็กกูอู้อู้อู้
อยู่ไหนแล้ว
กูโดนเด็ก
มันเกมอะไรวะเนี่ยทำไมมันมันปิดเสียงแล้วมันแล้วมันแล้วมันดูไม่มีไม่มีอารมณ์ลุ้นเลย
โอเคสรุปว่าคือหลังจากลินดา Judy ตายลินดาก็เลยมาพ่อพันธุ์สัตว์เลี้ยงใหม่ เต็มเกาะเลย ที่แน่ๆได้ยินเสียงพัดลมไหมเพราะมันขึ้นสีเขียวบ่อยมากเลย
ได้ยินอยู่ อ่าเนื้อเรื่องนะครับที่พอเข้าใจก็คือ Judy ไปขโมย พี เอส โฟร์ ของลินดาลินดาเลยโกรธมากครับ ก็เลยก็เลยอะไรต่อไม่รู้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
เคยไปฟังสรุปเนื้อเรื่องดิสแล้วก็ลืมไป
เออเราไปเดี๋ยวเราเราต้องไปทางเราต้องไปทางไปมุมต่อเหรอ เราจะเราจะไปยังไงอะ ทำไม
คาดว่าเรา
ทำไม part นี้มันเล่นดูกากจังวะปกติ
เก็บ ค่าเลี้ยงมันยังอยู่มันเดินอยู่มันเดินรอบที่เลย แล้วแม่งวิ่งมาแดกกูอ้าไอ้เวนี่สัตว์เลี้ยงไม่เชื่องอ่ะโดนแดก
นางโง่
อ้าวมันไม่นอนแล้วอ่ะ
มันไม่ขึ้นไปเล่นต้นไม้แล้วอ่ะมันไม่ขึ้น เดี๋ยวแล้วนะ
สรุปคุณต้องดูชั้นหาจี
เราไต่เราไต่ต้นไม้ได้นี่หว่า
ที เอมันมันต้องดูชั้น
เราไต่ต้นไม้ได้
แล้วคือสรุปเราจะหลบไหนได้มั่งเนี่ยเพราะมันคือยังไงอ่ะจุดที่มันไม่ควรอยู่มันอยู่อ่ะ
มันเดี๋ยวเราอยู่ไหนแล้วเซนเซนเซนอยู่ไหนเซนอยู่ไหน
เออตรงตอนแรกอ่ะตรงใกล้ๆถ้ำตอนแรกอ่ะตอนที่มาจากในเมือง
เดินเดินมาทางแมงมุมใหม่ดิเดินมาเดินมาทางที่เจอแมงมุมอ่ะทางที่มันมีไอ้รถไฟกั้นอ่ะ
เนี่ยเมื่อกี้คือเดินมาตรงกลางแล้ว เนี่ยประเด็นคือแม่งยังอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวแมงแมงมุมอยู่ไหนดูแมงมุมตรง
มันอยู่ตรงกลางแนะนำอยู่ไปตรงนั้นไม่ต้องมา
อยู่ตรงไหน แมงมุมแมงมุมอยู่ตรงกลางแมปบอ
นี่จะพยายาม มาอยู่ตรงกลางๆเลยอะตรงทางที่มีต
เอาเอางั้นงั้นมาทาง้ที่แมงมุมมันโผล่อะมาทางมาทางที่มีรถไฟกั้นอะ
นไม้อะ
เห็นปะเห็นปะเห็นปะ
ไปยัง ค่อยๆไปไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวกับการวิ่ง
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง เฮ้ยค่อยๆมา
โอเคน่าจะเกี่ยว
ข้ามข้ามไปเลยข้ามข้ามอ่ะ โอ
มันกระโดด
้ โอ้
คุณ
โอ้
ขอโทษลืม
โอ้
เหยียบไอ
โอ้ โอ้ โอ้ยวิ่งไปแล้วโว้ย
วิ่งแล้วไม่ อ้าวไอ้ห่านึกว่าตายแล้วนี่มันวิ่งก่อนเลยนี่หว่า
วิ่งมาเลยเจอปราสาท judy
มันบินได้
เข้ายังไง เราลืมอะไรไป
มันบินได้
เข้าไม่ได้เราลืมอะไร
ไปแอบตรงนี้หน้าตาม
เราต้องเก็บอะไรก่อนเราเราลืมอะไรอ่ะเราสำรวจไม่ครบเหรอ
ที่ขโมย ไอ้ห่าแล้วไอ้นี่ก็โอ้โห พี โอ วี เล็กน้อยมากเลยไม่ดิ เอฟ โอ วี
มันปุ่มมันอะไรกด
ปรับมุมมองได้เชี่ยมากเลยครับ
มุมมองมันซูมเข้าใช่ไหมสายตาสั้นเขาพูดกัน
ไม่ถูกใจอย่างเลย
คืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ handle for park O อ๋อมันอ๋อเราต้องกลับไปที่ไอ้บ่อไอ้วอวาล์วน้ำเมื่อกี้ที่เซน
โอ้ยเก็บ ได้ แต่ปัญหาคือมันอยู่ไหนคุณออโต้คุณต้องเสี่ยงตาย
เดี๋ยวก่อนมันเปิดเปิด
เราสักคนต้องมีคนหนึ่งที่
มันเปิดไปโอเค ทำไมจอยืด
ฉะนั้นเสี่ยงดวงไปด้วยกัน
ทำไมมัน ทำไมมันจอยืด
แล้วพอเจอเราค่อยบอกเฮีย เราช่วยนำพาได้ไหมไม่รู้ว่าไปทางไหนอ่ะอันนี้ไม่ได้กวน
ทำไม ไม่รู้เว้ยไม่รู้เว้ยไม่รู้เว้ย
พาไปหน่อย
วิ่งวิ่งตามวิ่งตามมา
โอ้ยแน่ๆวิ่งด้วย
วิ่งตามมา
เราจะอาจจะเห็นมันบินนั่นไง
บ่อบ่อบ่อนะโอ้ โอ้โอ้โอ้ วิ่งผ่ามาเลย
วิ่งก่อนเลย
วิ่งผ่ามา
เดี๋ยวค่อยตามไปนะตอนนี้
วิ่งผ่า
มันวิ่งตามกูมา อ้าอ้าตาย
ตัวอะไรวะน่ะ เดี๋ยวเกิดเกินไหนเกิดเกิดนู่น ตัวอะไรวะ
เกิดโอเวลักล็อกลากมาตรงที่เกิด
ไหนวะ
เวและชิบหายละ
ไหนวะไหนไหนไหน ไหนแมงมุมมานี่มานี่มานี่
เนี่ยเมื่อกี้ไม่อยู่มันมาเนี่ยเมื่อกี้มาตายเดี๋ยวนี้
ฮะ อัดเกมอยู่ฮะ
หาถ้าไม่เจอทางนี้ไม่อยู่ เดี๋ยวกลับไปดูก่อนไหมว่ามันยังมีอยู่เปล่า
แม่ แม่เรียกไปนอนยังไม่ได้อาบน้ำเลย มานี่มีตามมาตามมา
เออช่างมันเราไม่ต้องไปนอนกูไม่เคยนอน
ตาม เดี๋ยวตามตามมาก่อนตามมาก่อนตามมาเราต้องไปบอดเอาหายไปอีกแล้ว
ไม่เห็นนะ
ตามมาก่อนตามมา
เฮ้ยถ้าตายแล้วของมันหายเปล่าประเด็น
ไม่รู้ว่าตามลองตามตามมาก่อนตามมาก่อน
โอเคช่างมัน
มันจำได้มันมี นี่ไงนี่ไงนี่ไงเนี่ย แล้วเราเราเราต้อง
โอ้แล้วมันมาดักอะไรตรงนี
เราต้องเราเราเราจะประกอบยังไงอะ
้
เมื่อกี้โอ้ยชูโอ้
ประกอบยังไม่รู้ มันมาแล้ว
โอ้ โอ้
ไม่เนอะเพื่อนทิ้ง
เรามันเมื่อกี้ได้ชิ้นส่วนชิ้นส่วนไอ้น่ะกระมังน้ำอ่ะแล้วมันแล้วมันประกอบยังไงอ่ะ
เออแล้วสรุปมันประกอบยังวะไม่รู้เลย
มันประกอบยังไง
ต้องลองกลับไปดู เนี่ยไม่ชอบเลยฉากเกิดอะคือมันคือยังไงมันมืดจนเราไม่รู้ว่าเราเกิดอย่างอะ
โอ้โห โอ้โห
กูหนีก่อนแล้วกูรีบไปหา เผื่อมี
โอ้ได้ปกคลิปแล้วเว้ยโอ้
เกมนี้มันมีจุดเด่นอย่างหนึ่งนะ
ตายเลย ตายเลย
ไอเกมนี้มีจุดเด่นอย่างหนึ่งนะรู้เปล่า
อะไรนะ ใครนะ
เกมนี้มีจุดเด่นอย่างหนึ่ง
คืออะไร
เห็ด
คือ ฮะ
เห็ด
อะอะไรนะ
เห็ดมีเยอะมากเลย
ฮะ
จำได้เหมือน chapter สองเห็ดก็เยอะนะ ไม่รู้ chapter หนึ่งมีหรือเปล่าเพราะอยู่ในแต่ในถ้ำมั้ง
คือเรา เราอุ้ยตกใจหมดอีนาตูไป โอ้ย
โอเคตอนนี้เราก็รีบมาที่นี่กันนะครับ
เอือตายเลยแมงมุมกระโดดลงมา
ระหว่างที่คุณออโต้กำลังรอดเราก็รีบมาที่บ่อน้ำแล้วครับเราก็มาดูกันว่าเราจะทำอะไรได้มั้ง
แต่ว่าแต่ว่ามันมันจะวางเมื่อกี้เก็บชิ้นส่วนได้แต่มันกดวางไม่ได้อะ
แต่ไม่รู้มันใส่ยังอะประเด็นกดไม่รู้ด้วยแหละกดมั่วๆเลยนะ
เมื่อกี้มันมันกดเก็บชิ้นส่วนแล้วนะ
setting
เดี๋ยวเดี๋ยว
มี setting แล้วปิดยังไงกูไม่รู้
แมงมุมมันดักเพดานใช่ไหมมันดัก
โอ้
มันดักบน
มีอะไรจะบอก
ฮะ
สองอย่างคือตอนนี้โดนไล่ฆ่าอยู่กับ
ไม่รู้แล้วเว้ย
กดตัวตัว H เพื่อเป็น
วิ่งวิ่ง
setting แต่ที่แน่ๆอย่าไปทางนู้น
อย่าไปทางไหน
ทางที่เมื่อกี้กูมาอย่า
วิ่งวิ่งวิ่งมาตรงบ่อบ่อน้ำแล้วล่ะ
มันอยู่
มันเมื่อกี้มันเราได้ชิ้นส่วนตรงทางทางไปที่มันมีแมงมุมเว้ย
This is left for แป๊บนึงนะมึงนะ
แต่มันเอามาโอ้ชัวร์อ ไล่มาดี ไล่มาดี
เฮ้ยวัยรุ่น
ไล่มาดีแมงมุมโง่มาดิ
เจออะไรดีๆ
อู้ตัวตัวอู้ตัวเป็นควายเลยแมงมุมอะไรวะ หน้าหน้าหน้าเป็นกระทิงตัวเป็นควายอ่ะ ตัวอะไรวะ
มันคงถามว่ามึงด่ากูเหรอ
เดี๋ยว เราควรจบรายการก่อนไหม
แต่ตอนนี้ขอนั่งนั่งดูกับไอ้นี่พวกไอ้นี่ก่อนนะ พวกระบบ
เราต้องไปเก็บชิ้นส่วนตรงที่แมงมุมเว้ย
setting โง่
ต้องไปเก็บชิ้นส่วน
เนี่ยระบบที่มันระบบวิ่งจริงบอกว่าสงสัย
ฮะ
ไอ้ระบบวิ่งอะ แต่ที่แน่ๆตอนนี้มันมองกูเปล่าไม่รู้
เออเออมันเหมือนไม่มันเหมือนมัน
โอเคมันมองแล้วมันบินมาแล้ว
มัน เออมันก็มันก็เหมือนไม่ค่อยวิ่งอ่ะ เนี่ยกลับมาที่กลับมาที่รถไฟคว่ำนะครับแล้ว
เออมันโม้ไปนะ
โอเคนะครับเราก็ได้เรียนรู้แล้วนะครับว่า
ไม่ใช่รถไฟอันนั้นมันเออเหมือนของมันอ่ะอุ้ยเชี่ยระบบเน็ต
เราได้เรียนรู้แล้วนะครับว่าเราควรเล่นหลายคนนะครับที่หลังชวนชิโนกะเหลียงชวนชวนแฮมมาด้วย
ไม่ชวน
ชวนเก่งก็ได้ ชวนชวนเออชวน
เรานอนแล้วเราชวนมาก็ไม่ได้อะไร
ชวนเทสวินโดว์ไง ชวนชวนชวนเทสวินโดว์ เอาไอ
ทำไมเราไม่ชวนเก่งมาเขายังไม่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
เออว่ะ
ที่แน่ๆทำไมระบบแม่งไม่วิ่งวันนี้โดนโม้อะ
ชิ้นส่วนหายเลย เดี๋ยวเรามันเราเราควรไปดู YouTube คนอื่นเล่นกันก่อนเพราะเราเล่นไม่เป็น คือเราเข้ามาปุ๊บเราเข้ามาปุ๊บเราเจอแมงมุมแมงมุมกระชากกระชากหัวตายเว้ยเราเก็บชิ้นส่วนวาวน้ำมันก็ใช้ไม่ได้เว้ย
แต่ถ้าสมมติวันนี้เราเลิกเล่นเกมนี้เราก็จะคุณก็ต้อง
เออแล้วมันเล่นยังไงเราควรเล่นเล่นเกมนี้นะครับ
เราก็บอกว่า ไม่สำเร็จเลย
Judy เท่ากับไต่ต้นไม้นะครับ
ที่แน่ๆเราควรหาเกมอื่นเล่นใหม่
Judy เท่ากับไต่ต้นไม้นะครับ
นะ เขาปีนต้นไม้ครับท่านผู้ชมมาดูกันครับท่านผู้ชมของท่านคุณออโต้ครับ
เอามัน นี่กบโคฟิตเอโอ
เขาปีนต้นไม้กัน
โอ้ตกเลย
อ้าวโอ้ยหาย
เอาละครับก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ
รู้ เราควรหนีมันเพราะรู้สึกว่ามันมีตัวอะไรตามหลังมาโอ้ชิดหนีเร็วครับพี่น้อง
จบรายการก่อนไหม
มันตามมาแล้วครับเมื่อกี้
จบรายการครับ
นั่นไง
จบรายการจบรายการ
กระทิงแมน
จบรายการโอเคนะสำหรับวันนี้คลิปสำหรับวันนี้นะไม่ขี้เกียจขี้เกียจตัดแล้วอัดตอนอัดตอนตีสองครึ่งนะครับ
มาตั้ง
จบไปแล้วนะครับ โอเคไม่อัดละไอ้ตูดเอ้ยปิดแล้วเว้ย
เออนั่นแหละครับเป็นสิ่งที่ดีครับในการตอนตี